สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dean's Talk by KKBS Dean ค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับข่าวสารและก็กิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ที่พวกเราชาว KKBS ค่ะได้จัดทำขึ้นนะคะค่ะเราพบกันเป็นประจำทุกเดือนค่ะ เดือนนี้เดือนแห่งความรักค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ นอกจากแห่งความรักแล้วก็ยังเป็นเดือนตรุษจีน และก็เป็นเดือนของวันสำคัญทางศาสนา ก็คือเดือนแห่งวันมาฆบูชาด้วยค่ะค่ะดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิชค่ะดำเนินรายการนะคะค่ะก็มีข่าวสารดีๆค่ะของคณะมาเล่าสู่ให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะ ซึ่งข่าวสารต่างๆนั้นนะคะ ก็มีทั้งข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับทางด้านวิชาการ ทางด้านกิจกรรมของนักศึกษาทางด้านงานวิจัยด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงข่าวสารอื่นๆด้วยค่ะ รอบรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ค่ะก็ไปที่ข่าวสารแรกเลยนะคะ ถ้าใครที่มาคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีณตอนนี้นะคะ หรือมาที่ KKBS จะเห็นว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพราะว่าเราได้ปรับปรุงสิ่งก่อสร้างต่างๆ ภายในอาคารของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ ห้องแรกเลยค่ะ ถ้ามาที่ชั้น 1 อาคาร BS01 นะคะ จะมีห้องเดิมเป็นห้องสัมมนา 12 นะคะ ตอนนี้เราปรับปรุงเกือบจะแล้วเสร็จแล้วนะคะ เป็นห้อง Smart Classroom ค่ะ ก็รออีกนิดนึงค่ะ ก็จะเห็นความสวยงามแล้วก็เห็นความพร้อมในการใช้งานนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะ ต้องมาใช้ Smart Classroom นะคะ ทั้งการเรียนและก็การสอนค่ะ เป็นห้องที่เราได้รับการบริจาคจากบริษัทเลอศักดิ์สแตนเลสประเทศไทยจำกัดนะคะ เจ้าของก็คือคุณสุชัยวังเลิศค่ะ ท่านเป็นผู้มีจิตอันเป็นกุศลนะคะ แล้วก็อยากจะสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาค่ะ ท่านก็บริจาคเงินส่วนตัวนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนการปรับปรุงห้องค่ะ เพื่อเป็นห้องสำหรับการเรียนการสอนแล้วก็การทำงานที่เป็นอเนกประสงค์ด้วยนะคะค่ะ ก็เร็วๆนี้เราก็จะมีกิจกรรมในการที่จะรับมอบห้องอย่างเป็นทางการ แล้วก็เฉลิมฉลองกันค่ะ มาดูห้อง Smart Classroom ของเรากันนะคะ ยังมีห้องอื่นอีกนะคะที่เราได้ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าไปที่ห้องชั้น 4 นะคะของอาคาร BS02 ค่ะ ห้อง 2403 นะคะ จะเห็นห้องที่มีลักษณะคล้ายๆสตูดิโอนะคะ เป็นห้องในการที่จะใช้ในเรื่องของการอัดวิดีโอนะคะ หรือห้องในการผลิตนะคะ รายการที่จะสามารถออนไลน์ได้นะคะ สามารถทำรายการต่างๆได้นะคะ เราเรียกว่าเป็นห้องถ่ายทอดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ค่ะ หรือเป็นห้องสตูดิโอนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 3 ห้องเล็กนะคะ สามารถไปชมแล้วก็สามารถขอใช้บริการได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาของคณะเรานะคะ หรือเป็นคณาจารย์จากคณะอื่นๆ เราก็ยินดีนะคะ ที่จะให้บริการค่ะ เพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่นะคะ มาที่ห้อง 2403 มาแวะชมก่อนก็ได้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็เป็นโครงการปรับปรุงค่ะ ในส่วนของห้องน้ำชายหญิงค่ะ อาคาร BS01 นะคะ ห้องน้ำชายหญิงจะอยู่ที่ด้านข้างอาคารนะคะ อยู่ที่มุมตึกค่ะ ตอนนี้เราปรับปรุงห้องน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านที่เคยมาแล้วก็อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการใช้ห้องน้ำ ตอนนี้ทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราทำเพื่ออำนวยความสะดวกกับทุกท่านค่ะ ที่มาใช้บริการมาเรียนนะคะ หรือมาประชุมหรือมาภารกิจอื่น ๆ ที่คณะเราค่ะ ก็จะได้รับความสะดวกสบายจากการปรับปรุงอาคารเหล่านี้ค่ะ เพื่อทุกท่านจะได้มีความประทับใจด้วยนะคะ ในการมาใช้บริการที่คณะเราค่ะ ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ เป็นข่าวดีค่ะของศิษย์เก่าเราค่ะ ซึ่งมีความสามารถมากๆนะคะ ที่พวกเราสมควรที่จะยกย่องและก็เชิดชูเกียรตินะคะ ให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณจำเริญเรืองศรีอรัญค่ะ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของคณะเรานะคะ คุณจำเริญเคยเป็นประธานสมาคมศิษย์เก่าของคณะวิทยาการจัดการด้วยค่ะ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะ เป็นศิษย์เก่าที่เรียกว่าเก่ามากๆ เพราะว่าเคยเรียนตั้งแต่คณะเรายังอยู่กับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ เรียกว่าเป็นศิษย์เก่าของ 3 คณะก็ว่าได้นะคะ ตั้งแต่คณะมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์มาเป็นวิทยาการจัดการ แล้วก็มาเป็นคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ ก็ประวัตินะคะที่สำคัญเลยก็คือปัจจุบันนี้ค่ะทำหน้าที่เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทจำเริญโบรกเกอร์จำกัดค่ะ นอกจากความสำเร็จในเรื่องของวิชาชีพแล้วนะคะ ก็ยังมีจิตอันเป็นกุศลค่ะ มาช่วยงานที่คณะเป็นประจำค่ะ แล้วก็ยังเสียสละทั้งเวลาแล้วก็ทรัพย์สินนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนน้องๆ สนับสนุนกิจกรรมของคณะต่อเนื่องมาโดยตลอดค่ะ สมควรได้รับการยกย่องนะคะ ให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี 2563 ค่ะ เร็วๆนี้ก็คงได้รับรางวัลจากมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิษย์เก่าของพวกเราค่ะ ในการที่จะประกอบอาชีพหรือทำงานนะคะ ให้ประสบความสำเร็จและก็ไม่ลืมที่จะกลับมาดูแลคณะนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับศิษย์เก่าทุกๆคนต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับข่าวสารเรื่องที่ 3 นะคะ เป็นเรื่องที่ทุกคนปัจจุบันนี้ค่ะ ต้องพูดถึงค่ะ ก็คือเรื่องของการจัดการศึกษาตลอดชีวิต หรือ lifelong learning นะคะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สามารถเรียนเมื่อไหร่ เรียนที่ไหน เรียนอย่างไรก็ได้นะคะ KKBS ของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ เราสนับสนุนนโยบายการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ แล้วก็สนับสนุนค่ะ ในการที่จะให้บุคลากรหรือให้ผู้ที่อยู่ในทุกวงการค่ะ ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนที่ KKBS นะคะ เรียนก่อนจบก่อนค่ะ มข.เดินหน้าเปิดมิติใหม่การศึกษาค่ะ พวกเราเปิดหลักสูตรที่เรียกว่า Pre-Degree นะคะ หรือการเรียนล่วงหน้านะคะ หลักสูตรที่เราเปิดไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือ Pre-Master Degree ค่ะ ก็คือการเรียนปริญญาโทล่วงหน้านะคะ หรือ Pre-M นะคะ เรียกย่อๆว่า KKBS PM ค่ะ เป็นการเรียนปริญญาโท บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตค่ะ วิชาเอกทางด้านการจัดการ การประกอบการพาณิชย์และนวัตกรรมนะคะ ชื่อวิชาเอกจะยาวนิดนึงค่ะนะคะ รวมๆก็คือเรื่องของการจัดการ และก็การประกอบการนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโครงการค่ะที่เราร่วมมือกับคณะนิติศาสตร์ค่ะ และหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะคะ ในโครงการที่เรียกว่าการผลิตนักกฎหมายที่มีศักยภาพด้านบริหารธุรกิจค่ะ โดยการเปิดโอกาสให้นักศึกษาปริญญาตรี คณะนิติศาสตร์ปี 2 นะคะ น้องๆยังอยู่ปี 2 เรียนปริญญาตรีอยู่ค่ะ แต่เราเปิดโอกาสให้น้องๆค่ะ เพื่อที่จะเตรียมตัวเป็นนักกฎหมายที่มีความรู้ทางด้านบริหารธุรกิจนะคะ เราก็เปิดโอกาสให้น้องๆมาเรียนปริญญาโท บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต หรือ MBA นะคะ ที่คณะเราค่ะ เอกทางด้านการจัดการ การประกอบการ พาณิชย์และนวัตกรรมค่ะ ซึ่งเตรียมที่จะเรียนแล้วนะคะ ปฐมนิเทศไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมาค่ะ ถือว่าเป็นการนำร่องการเรียนล่วงหน้านะคะ ตามนโยบาย Lifelong Learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะนะคะ เราก็มีนักศึกษาทั้งหมดนะคะ จากคณะนิติศาสตร์ที่จะมาเรียนล่วงหน้า MBA กับเราจำนวน 50 คนค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ชื่นชมนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ทั้ง 50 คนนะคะ เป็นคนที่เรียกว่ามีความตั้งใจแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆ เพราะว่าการเรียนล่วงหน้านี้นะคะ ก็จะเรียนไปเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่ปี 2 ปี 3 แล้วก็จะมีวิชาให้น้องๆเรียนไปเรื่อยๆ พอน้องจบปี 4 คณะนิติศาสตร์นะคะ ก็จะสามารถสะสมหน่วยกิตของหลักสูตร MBA ของเราได้ 15 หน่วยกิตค่ะ ก็จะทำให้การเรียนในระดับปริญญาโทนะคะ ถ้าน้องๆจะเรียนต่อปริญญาโทที่คณะเราก็อาจจะใช้เวลาเรียนเพียง 1 ปีเท่านั้นค่ะ เป็นการย่นระยะเวลาในการเรียนปริญญาโทนะคะ แล้วก็เป็นการเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียนนะคะ เห็นไหมคะว่าในปัจจุบันนี้สามารถจบ 2 ปริญญาได้ ซึ่งเป็นปริญญาที่ต่างระดับกันด้วย เรียนปริญญาตรีอยู่ มาเรียนปริญญาโทได้ แล้วก็จบตรีปุ๊บต่อโทอีกนิดหน่อยจบเลยนะคะ ก็ทำให้ระยะเวลาในการเรียนสั้นลงค่ะ แล้วก็ในระหว่างเรียนก็มีศักยภาพในการที่จะไปทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ เรามีหอการค้าจังหวัดขอนแก่นมาร่วมเป็นภาคีที่สำคัญด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็นสถานประกอบการในการที่จะฝึกนักศึกษาเหล่านี้ค่ะ ที่เรียนในโครงการนี้ให้มีความสามารถในเชิงการประกอบการ และก็เชิงการจัดการบริหารธุรกิจ โดยผ่านการฝึกปฏิบัติจริงนะคะ กับสถานประกอบการภายใต้หอการค้าจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็เป็นความร่วมมือที่สำคัญนะคะ และก็ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพันทองวิริยกุล ท่านก็มาเป็นประธานในการปฐมนิเทศด้วยนะคะ รวมทั้งผู้บริหารจากทั้งสองคณะนะคะ ทั้งคณะนิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ คณาจารย์ผู้ดูแลหลักสูตรนะคะ คณาจารย์ผู้สอนค่ะ รวมไปถึงผู้แทนจากหอการค้าจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ 8 องค์กรเศรษฐกิจขอนแก่นก็มาร่วมแสดงความยินดีค่ะ เรียนก่อนจบก่อนนะคะ เปิดมิติใหม่การศึกษาที่ KKBS ค่ะ Pre-Master Degree ค่ะ เปิดแล้วนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีหลักสูตรอื่นที่เป็นหลักสูตรเรียนล่วงหน้าปริญญาโทนะคะ ต้องรอฟังข่าวค่ะ เผื่อท่านสนใจที่จะมาเรียนล่วงหน้า เรียนแบบการจัดการศึกษาแบบตลอดชีวิตกับพวกเราค่ะ พวกเรายังเปิดรอทุกท่านอยู่นะคะ ก็เร็วๆนี้ติดตามข่าวค่ะ ยังต่อเนื่องไปเรื่องของการจัดการศึกษาตลอดชีวิตนะคะ เมื่อกี้เป็นโอกาสสำหรับผู้ที่เรียนปริญญาตรีอยู่ แล้วก็มาต่อโทล่วงหน้านะคะ มาเรียนโทล่วงหน้าค่ะ อาจจะมีคำถามว่าแล้วอยากจะเรียนปริญญาตรีล่วงหน้ามีไหม มีแน่นอนค่ะที่ KKBS เราค่ะ ตอนนี้เรากำลังเปิด Pre Bachelor Degree ค่ะ หรือ KKBS Pre B นะคะ Pre B ค่ะ B ก็คือ Bachelor Degree ค่ะนะคะ เราเปิดรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ น้องๆที่เรียนม.4 ม.5 ม.6 ได้ทั้งหมดนะคะ ก็มาสมัครเรียนล่วงหน้าปริญญาตรีนะคะ แบบสะสมหน่วยกิตเช่นเดียวกันค่ะ ที่ KKBS นะคะ มีหลายวิชาให้เลือกค่ะ มีอยู่ 10 รายวิชานะคะ เป็นวิชาทางด้านการตลาด เป็นวิชาทางด้านการท่องเที่ยว แล้วก็เป็นวิชาทางด้านการจัดการค่ะ ซึ่งทั้ง 3 หลักสูตรนี้นะคะ ก็พร้อมที่จะให้น้องๆได้เลือกเรียนนะคะ ในรายวิชาทั้งหมด 10 รายวิชานี้ค่ะ ตอนนี้ต้องมาสมัครก่อนนะคะ สมัครเพื่อที่จะรับการคัดเลือก หลังจากคัดเลือกแล้วเราก็ค่อยเข้ามาเรียนค่ะ เรียนช่วงไหน เรียนช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ แต่ว่าการรับสมัครนะคะ เริ่มแล้วนะคะ หมดเขตวันที่ 7 มีนาคม 2564 ค่ะ ติดตามได้ตามเพจ แล้วก็เว็บไซต์ของคณะนะคะ ซึ่งกำลังรับสมัครอยู่นะคะ การสมัครก็ไม่ยากค่ะ ขอให้น้องๆอยู่ม.4 ม.5 ม.6 โรงเรียนไหนก็ได้ค่ะ ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาเรียนล่วงหน้าปริญญาตรีแบบสะสมหน่วยกิต อาจจะมีคำถามว่าแล้วเรียนแล้วมันจะดีอย่างไรนะคะ แน่นอนที่สุดค่ะ สะสมหน่วยกิตไว้ได้นะคะ ได้ประกาศนียบัตรเกียรติบัตรนะคะ ที่ถือไว้นะคะ เพื่อที่จะประกอบถ้าจบม.6 แล้วเข้ามาสมัคร รอบ portfolio ที่คณะเราก็มีประกาศนียบัตรนี้นะคะมาด้วยมาแสดงได้ด้วยนะคะและก็สามารถที่จะนำมาถ้าสอบเข้ามาเรียนได้นะคะสามารถนำมาเทียบโอนนะคะเป็นรายวิชาในหลักสูตรก็จะทำให้น้องๆไม่ต้องเรียนในรายวิชาที่เรียนมาแล้วนะคะหรือถ้าไปเรียนคณะอื่นล่ะเทียบโอนได้ไหมก็สามารถเทียบโอนเป็นวิชาเลือกหรือเป็นวิชาเลือกเสรีได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วที่สำคัญอย่างยิ่งก็จะทำให้น้องๆได้มีโอกาสได้รู้ว่าเราชอบหรือไม่เราชอบจริงๆไหมถ้าเรามีโอกาสได้มาเรียนล่วงหน้าได้มารู้จักอาจารย์ได้มารู้จักสถานที่นะคะได้มาเรียนได้มาสอบนะคะก็จะได้รู้ว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยเป็นอย่างไรแล้วเราชอบไหมสาขานี้ ตรงใจเราไหมเป็นวิชาที่ใช่เป็นวิชาที่ชอบไหมก็เป็นการตรวจสอบตัวเองด้วยนะคะก็มีข้อดีหลายๆอย่างนะคะแล้วช่วงซัมเมอร์เราว่างๆเราไม่ได้มีภารกิจอย่างอื่นเรามาเรียนก็ทำให้เราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ เรียนเชิญนะคะกำลังรับสมัครอยู่ค่ะตั้งแต่วันนี้ค่ะถึงวันที่ 7 มีนาคม 2564 ค่ะติดตามในเพจแล้วก็เว็บไซต์ของ KKBS ได้เลยค่ะ ต่อไปก็ยังต่อเนื่องไปยังข่าวรับสมัครนะคะท่านที่สนใจที่จะเรียนต่อปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสนใจเรียนศาสตร์ทางด้านบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะทั้งโทและก็เอกค่ะจำนวนที่รับทั้งหมดเลยนะคะของ KKBS 185 คนค่ะเปิดรับสมัครนะคะนี่เป็นรอบที่2ค่ะเพราะรอบที่1รับสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะคะคัดเลือกไปเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เป็นรอบที่2นะคะ รอบที่สำคัญเลยค่ะเพราะว่าหลังจากรอบนี้แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีรอบที่3หรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบแล้วค่ะเริ่มรับสมัครวันที่1มีนาคม 2564 นี้นะคะก็ถึงวันที่30 เมษายน 2564 ค่ะ2เดือนนะคะมีเวลา2เดือนค่ะ การสมัครเข้าเรียนปริญญาโทและปริญญาเอกไม่เหมือนการสมัครเข้าปริญญาตรีนะคะเพราะบางทีจะมีเงื่อนไขเช่นคะแนนภาษาอังกฤษนะคะมีเงื่อนไขเช่นต้องทำข้อเสนอโครงการวิจัยนะคะต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ต้องมีการสอบข้อเขียนมีการสอบสัมภาษณ์นะคะคะแนนภาษาอังกฤษเนี่ยก่อนที่เราจะได้คะแนนมาเราก็ต้องมีการสมัครมีการสอบนะคะเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวเนิ่นๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีระยะเวลารับสมัคร2เดือนนะคะแต่บางท่านก็บอกว่ามาไม่ทันเพราะว่าเตรียมเอกสารต่างๆไม่ทันนะคะ ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ในการเตรียมเอกสารในการสมัครค่ะสามารถสมัครออนไลน์ได้นะคะแต่ต้องอัปโหลดเอกสารเข้าไปด้วยนะคะไปที่เว็บไซต์ของบัณฑิตวิทยาลัยค่ะนะคะ gs.kku.ac.th th นะคะ GS ก็ Graduate Study ค่ะ ง่ายๆค่ะ หรือถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็มาที่เว็บไซต์แล้วก็มาที่เพจของคณะเราค่ะ KKBS ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค่ะเราเสริมสร้างความเป็นนักบริหารมืออาชีพค่ะ เราเรียนแบบเข้มข้นนะคะ แล้วก็เสริมสร้างความเป็นนักวิชาการสำหรับผู้ที่ต้องการจะไปประกอบอาชีพทางด้านวิชาการด้วยนะคะค่ะการรับสมัครครั้งนี้จำนวน 185 คนค่ะ เป็นโอกาสของทุกๆท่านนะคะ มีทั้งหลักสูตรที่สอนเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะคะ แล้วก็หลักสูตรที่สอนเป็นภาษาอังกฤษก็มีเช่นเดียวกันค่ะนะคะ หลักสูตรที่สอนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยสอนเป็นภาษาอังกฤษทุกวิชาเลยนะคะ ใครที่ภาษาอังกฤษดีก็อย่าลืมปริญญาโทนะคะ หลักสูตรวิชาเอกทางด้าน การจัดการธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ ส่วนภาษาไทยก็มีหลายหลักสูตรให้เลือกนะคะ มีการตลาด มีการเงิน มีการจัดการนะคะ มีการท่องเที่ยว มีการจัดการธุรกิจบริการนะคะ การจัดการธุรกิจสุขภาพก็มีนะคะ ปีนี้เราเปิดธุรกิจสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีโลจิสติกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีบัญชีอีกด้วยนะคะ ก็เชิญนะคะ สามารถเลือกได้ในระดับปริญญาโทค่ะ ส่วนปริญญาเอกเรามีหลักสูตรเดียวนะคะ หลักสูตร PhD in Business ค่ะ ก็เชิญศึกษาข้อมูล แล้วก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะคะ ให้พร้อม แล้วก็รับสมัครนะคะ ถึง 30 เมษายน 2564 ค่ะ สมัครให้ทันนะคะ พวกเรารอทุกท่านอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ เราก็จะปิดท้ายด้วยเรื่องราวของวารสารค่ะของคณะเรานะคะ KKBS Journal นะคะ หลายๆท่านคงจะเคยได้ยินนะคะ วารสารวิชาการค่ะสำหรับของพวกเราค่ะ KKBS Journal ก็เป็นวารสารวิชาการค่ะ ที่มีคุณภาพของวารสารอยู่ในระดับ tier 2นะคะ ซึ่งกำลังเตรียมพร้อมที่จะประเมินเพื่อ ปรับระดับขึ้นในระดับที่สูงขึ้นเป็น tier 1นะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ วารสารของพวกเราก็ถือว่าเป็นวารสารที่มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการยอมรับนะคะ ก็มีผู้สนใจที่จะมาตีพิมพ์ค่อนข้างจะมากค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เราก็ยังเปิดโอกาสให้ผลงานดีๆ ผลงานวิจัย ผลงานวิชาการนะคะ หรือผลงานในรูปแบบอื่นๆนะคะ ในสาขาที่เกี่ยวข้องกับทางด้านบริหารธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบัญชี การเงิน การธนาคาร การตลาด การจัดการธุรกิจค่ะ การจัดการทั่วไป การจัดการธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ SME นะคะ รวมไปถึงเรื่องของ MICE เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของธุรกิจบริการโรงแรม เรื่องของเศรษฐศาสตร์ด้วยก็ได้นะคะ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี้ ถ้าเกี่ยวข้องกับทางด้านบริหารธุรกิจค่ะ เรายินดีรับนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ ส่งผลงานเข้ามานะคะ ซึ่งการเผยแพร่ใน KKBS Journal นั้น เรากำหนดตีพิมพ์ปีละ 3 ฉบับค่ะ ฉบับที่ 1 ก็ฉบับเดือนมกราถึงเมษานะคะ ฉบับที่ 2 ก็พฤษภาถึงสิงหาค่ะ แล้วก็ฉบับที่ 3 ค่ะ กันยาถึงธันวานะคะ ก็มี 3 ฉบับค่ะ ยังรออยู่นะคะ ผลงานดีๆนะคะ ไม่ว่าจะประกอบการกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ หรือว่าประกอบการสำเร็จการศึกษานะคะ ท่านที่ทำวิทยานิพนธ์ทำดุษฎีนิพนธ์ค่ะ สามารถที่จะประกอบการสำเร็จการศึกษาได้นะคะ ก็เชิญชวนนะคะ ส่งมาได้ค่ะ ก็ดูรายละเอียดได้นะคะ ในเว็บไซต์แล้วก็ในเพจของคณะเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะ KKBS Journal ค่ะ ผลงานดีๆ อย่าลืมพวกเรานะคะ ส่งมาได้ค่ะ ยังรอรับอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับข่าวสารของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เดือนแห่งความรักนะคะ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการต่อเนื่องมาโดยตลอดค่ะ เสียงตอบรับของพวกท่านนะคะ แล้วก็กำลังใจในการติดตามนะคะ ก็ทำให้ทีมงานของพวกเราค่ะ ก็จะพัฒนาคุณภาพของรายการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต้องการข้อมูลข่าวสารในด้านใด ต้องการให้พวกเราปรับปรุงรายการอย่างไร ก็อย่าลืมแจ้งมานะคะ อย่าลืมกดไลค์และก็กด See First ค่ะ แจ้งเตือนทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวของ KKBS ได้ที่ facebook.com/kkbskku ค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe พวกเราด้วยนะคะ เพื่อกำลังใจของพวกเราค่ะ YouTube ช่อง KKBS Channel ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ค่ะ ข่าวสารและกิจกรรมดีๆของ KKBS รออยู่นะคะ พบกันใหม่เดือนหน้าสำหรับเดือนนี้ สวัสดีค่ะ